สวัสดีจ้า วิถีกะเทยแก่ Eatery ค่ะ โควิดกลับมาอีกแล้ว ฉันก็เลย <laughs> ไม่สามารถไปกินที่ร้านได้นะคะ วันนี้ก็เลยสั่ง Texas Chicken มากินนะคะ มาดูกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง เป็นขนมปังนะ นี่ เฟฟ ชิมเลย ต้องลองกินเลย มันมีความหอมเนยอ่ะ อร่อย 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 คือเคยกิน Texas Chicken มานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่มาเปิดใหม่ๆ เฮ้ย อร่อยอ่ะ ดี ดีมาก ขนมปังดีมาก แล้วก็เขายังมีเครื่องเคียงอีกนะคะ ค่ะ มันบดกับเกรวี่นะจ๊ะ เช่นเดียวกัน ก็อร่อยดี ความจริงเป็นคนชอบกินมันบดนะครับ แต่ถ้ามันบดอะน้ำเกรวี่ไม่ดีก็ไม่ผ่านนะ แต่อันนี้น้ำเกรวี่อร่อยนะคะ ต่อมาเป็นแรป นี่ นี่เป็นแรปนะคะ เป็น chicken wrap นะคะ อืม นี่มาแบบนี้ เป็นแนวอืม อืม เอา เอาโดยส่วนตัวนะคะ ไม่ชอบแป้ง มันมีความเหนียวไปนิดนึงนะครับ แต่ไก่ดี ผักดี แต่ไม่ชอบแป้งอ่ะ ไม่รู้ว่าอะไร มันว่ามันเหนียวไปนิดนึงต่อมานะคะ อันนี้ไก่ทอดน่าจะเป็นแบบเผ็ดนะ ค่ะคุณผู้ชม ว่ามันมีเหมือนเคลือบซอสด้วยอะ อืม อร่อย <laughs> อร่อย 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 อันนี้โอเค มันเหมือน มันเหมือนมีความเป็นแบบเหมือนซอสเกาหลีเล็กๆอะแต่ไม่หวานเท่านั้น ไม่ได้เหมือนแบบบอนชอนอะไรอย่างงี้ มันแต่อร่อยอะ มันเหมือนแบบก็พอๆมีความแบบหวานๆเผ็ดๆอะมีงา เด็ด ใหญ่เลยนี่เยอะมากนะคะ มารวมกัน น่าจะเป็นนักเก็ตกับ finger นะคะ อ่ะถูกแล้วอันนี้นักเก็ต อืม ไม่แน่นเท่า เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี แน่นกว่า แล้วก็ เค เอฟ ซี บ่งเพาะมาให้ฉันเวลากินนักเก็ตต้องกินกับซอสบาร์บีคิว เพราะนั้นขออภัยนะคะ ว่าไงคะที่ดูห้าแหลมซอสพริกกับซอสมะเขือมา ขออภัยนะครับก็ยังชอบของ เค เอฟ ซี อยู่ สุดท้าย finger เหมือนไก่ไม่มีกระดูกนะคะ อืม โอเค ก็คือถ้าเทียบเครื่องปรุงกันแล้วของ เค เอฟ ซี จะมีความเป็น seasoning เยอะกว่า อันนี้มีรสเหมือนกันแต่ค่อนข้างจืดกว่า ค่ะ แต่ความชอบของที่ชอบอันนี้เพราะว่ามันเป็นไก่เน้นๆ ไม่ค่อยมีแป้งของ เค เอฟ ซี แป้งจะหนากว่านิดนึง อร่อยดี ในชุดก็มาพร้อมน้ำปกตินะคะ มาพร้อมกับเครื่องดื่ม ที่เห็นดิฉันได้ชิมไปทั้งหมดนี้นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ก็ลองสั่งมาทานกันดูได้นะคะ ผ่านทาง Grab นะคะ ไปละ ฉันก็จะเพลิดเพลินกับมันต่อไปนะคะ เมื่อไหร่จะหมดโควิดสักทีฉันอยากไปกินที่ร้าน <laughs> นี่ขนาดคลิปแรกที่กินที่บ้านยังบ่นเลยนะ นี่ยังไม่รู้จะต้องกินต่อไปอีกเท่าไหร่นะคะ ที่ต้องทานที่บ้านนะคะ ไปละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอไปอิ่มเอมกับ Texas Chicken ก่อนนะคะ วันนี้ บายจ้า เจอกัน See ya.